อืมทีนี้อยู่ มีเย็บตึ๊ดตึ๊ดสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้พานะนะมาออกแรงหน่อย <laughs> ปีนไปข้างเขา ขยับจากหมายเดิมทางนู้นครับ มาลองฝั่งนี้ดูบ้าง ไม่รู้ว่าฝั่งนี้จะมีตัวสวยๆบ้างหรือเปล่า ฝั่งนู้นมีตัวครับแต่ว่าไม่เจอตัวไซส์งามๆ วันนี้ก็เลยลองขยับมาด้านนี้ดูบ้างครับ ไปครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นการหาหมึกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าหาปลาวันก่อนนี่ <laughs> มันเงียบอะก็เลยเอาไว้ก่อน เอาไว้ที่มีก่อน โอ้วันนี้น้ำดูดีด้วย ด้านนี้จะต้องมีออกแรงปีนนิดหน่อยครับ ถ้าไม่ได้ออกไปข้างนอกนู้นก็ไม่ต้องปีนเยอะ ก็เอาหมายตื้นๆก่อน น้ำกำลังเริ่มขึ้น ตอนนี้ห้าโมงมาเดี๋ยวมาลองดูกันครับ หมายแรก เฮ้ยตีใกล้ยังวะยิงจะได้ลงไปตรงนี้เหมาะเลย แต่ว่าน้ำกำลังขึ้นครับ ก็เลยหลบก่อน <laughs> มาตรงที่เดินง่ายๆดีกว่า ไม่แน่นะ ถ้าเงียบก็อาจจะต้องย้ายไปที่เก่า สองไม้ครับ ยังเงียบอยู่เลย <laughs> มีแววได้ไปหลังป้าย ถือว่าพานานะมาเสพบรรยากาศแล้วกัน <laughs> ก่อนหน้านี้ไปแวะมาแล้วสองหมายครับฝั่งอ่าวเล่นน้ำแล้วก็อ่าวผ่อนคลาย <laughs> ไปมาหมายละครึ่งชั่วโมงบ้างยี่สิบนาทีบ้าง เงียบกิ๊บ ตอนนี้ก็เลยต้องกลับมาที่เดิมครับดูซิว่าจะได้หมึกไปเพิ่มไหมวันนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนห้านะครับ สภาพอากาศช่วงเย็นนี้ก็ ช่วงนี้ยังมีฝนปรอยอยู่บ่อยๆ ก็เลยทำให้ไม่ร้อน พอได้ออกครับช่วงเย็นๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไม่แห้วเว้ย แหมนึกว่าจะแห้วซะแล้ว มาหมายที่สามนี่ หมายนี้นี่ ค่อนข้างเชื่อใจได้เลยครับ อย่าหลุดนะเว้ย มาแล้วหนึ่ง ถ้าอย่างนี้ได้ลุ้นครับ น่าจะได้เพิ่ม แต่ก็รู้สึกว่าหมึกค่อนข้างระแวง หมึกมันไซส์ยังไม่ไม่ใหญ่มาก แต่ก็ไซส์ต้มหวาน เอาไปรวมกับเขาที่แล้ว ไซส์เดียวกันเลย เอ้ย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  มีตามมาจับด้วย แหมพ่นขี้ไปซะแล้ว ไม่ทันวัดครับมันปล่อยก่อน ก็ถือว่าหลังป้ายเช็คอินนี่ ช่วงนี้นี่ได้ลุ้นกว่าที่อื่นๆครับ ไม่แน่แต่ก็ไม่แน่นะครับ มันอาจจะเพิ่งจะเริ่มกินช่วงเวลานี้ก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย ในที่สุด ในที่สุดมันก็มาครับตัวที่สองมันคง <laughs> พอได้กินครับ จากตัวแรกมาตัวที่สองนี่ห่างกัน สิบห้า นาทีเลยอืม ทีนี้อยู่ มีเย็บตึ๊ดตึ๊ดก็วัดส่วนปักเข้าไป อยู่ครับทีนี้ มาแล้วครับตัวที่สาม ตัวนี้สวยหน่อย ถึงจะหายาก แต่ก็ยังพอหาได้อยู่นะครับ หมึกบางสะพานช่วงนี้ อุ้ย ไอ้สากก็บอกว่า ซัดตะฝูงกระจุยเลย ไม่รู้ว่า <coughs> ที่ปลากระโจนเมื่อกี้ ทำหมึก ตกใจก็ ต้องมีบ้างแหละ ก็ใกล้มืดขึ้นทุกทีแล้วครับ เฮ้ยหรือว่า วันแรกได้ห้า วันที่สองได้สี่ วันที่สามจะเหลือสามวะ <laughs> อยู่ มาแล้วครับตัวที่สี่ นึกว่าจะแห้วซะแล้วตัวที่สี่ เนี่ยตัวนี้ ไซส์ดีกว่าตัวเมื่อกี้อีก อ้อ ใช้ได้เลยครับตัวนี้ อีกสัก สองสามไม้ครับก่อนมืด ขณะนี้เวลาหกโมงสี่สิบแล้วครับ คงจะได้อีกสักแป๊บหนึ่ง จะพยายามให้ได้ห้าตัว ตัวที่ห้า ในที่สุดเราก็ได้ ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ครับห้าตัว แต่เดี๋ยวต้องขอต่ออีกหน่อย <laughs> กำลังกำลัง มือกำลังขึ้นน้ำขึ้นให้รีบตัก สรุปแล้ววันนี้ไปลุยมาสามที่ครับ บริเวณ อ่าวเล่นน้ำแล้วก็เลยไปที่บริเวณอ่าวผ่อนคลายเงียบสนิทเลย อ่าที่อ่าวผ่อนคลายนี่คลื่นลมแรงด้วยครับเปียกมาครึ่งตัวแล้วก็มา ลอดแห้วที่หมายเดิมนี่นะครับบริเวณหลังป้ายเช็คอินวัดบ่อทองหลาง ยังไม่เจอไซส์บอสครับก็คงต้องหากันต่อไป เจอไซส์บอสแล้วก็หาต่ออีกเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ย มาใกล้ๆนี้เลย สายต้มหวานทั้งนั้นเลย วันนี้คงแค่นี้ก่อนครับ <laughs> แหมกำลังกินดีๆ ดันมาพันซะได้ เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับยังไงก็ฝากนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ มานั่งแก้ก่อนแม่